สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับผมวิธีการทำ Agito นะฮะซึ่งเป็นตัวละครใหม่ใน patch นี้นะครับ อย่างแรกเลยคือเมื่อทุกคนเข้าเกมมานะครับ ทุกคนจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ หรือว่า beginner zone เนี่ยคือตรงนี้นั่นเอง หลังจากนั้นครับให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายครับ เราจะเจอกับNPC ตัวนี้ครับที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะฮะเราจะสามารถรับ quest ได้เลยนะครับ เมื่อเรารับ quest เสร็จนะฮะมันจะเป็น quest ที่มีชื่อว่า Path of Agito นะครับ ซึ่งพอเรารับ quest ไปเนี่ย มันจะให้เราหาของ 1 ชิ้นครับ ซึ่งของชิ้นเนี่ยมันจะชื่อว่า Seed of Evolution นะครับ ซึ่งของเนี่ยมันจะหาได้จากTrial of Ancient หรือว่าดันของดากูบ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอสของดันเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัว แล้วของที่มัน drop เนี่ยมันจะสามารถ drop ได้จากบอสทั้ง 3 ตัวเลยดังนั้น ถ้าทุกคนลงไปนะฮะแล้วยังไม่ได้ของเนี่ยก็ให้ลงสแปมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วเมื่อเราทำสำเร็จนะครับ ให้เรากลับมาส่ง quest ตรงนี้นะครับ แต่พอเราส่ง quest กลับเสร็จเนี่ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้ตัวไรเดอร์นะครับ เพราะว่ามันเสร็จแล้วแต่ว่ามันจะยังไม่ให้ตัวนะครับ ต่อมาฮะให้เรามาตรงนี้ครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้นะครับ เราจะผ่านโซนของคูกะนะฮะแล้วเราก็จะผ่านไปเลยครับ ผ่านโซนไมเนอร์ไปนะครับ เราจะต้องไปให้ถึงโซนของเดนโอนะครับ แล้วก็ขับมาตรงนี้เรื่อยๆปั๊บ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 เต๊ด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 นะครับ นี่ฮะ มันจะผ่านโซนเดนโอตรงนี้ ซึ่ง NPC ที่รับตัวละครเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าฮิคาวะนะครับ นี่ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเราทำ quest สำเร็จนะครับผม เราจะสามารถรับตัวละครได้เลยนะครับ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ สุดเท่นะครับ นี่ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ